สวัสดีจ้า Hello everyone. สำบายดี พี่น้องสำบายดีตี้ข่อยก็สำบายดีคือเก่าละจ้า วันนี้สบายดีนะคะ <laughs> วันนี้มีชื่อว่ามอนโรจ้า Today my name is Monroe. 我今日叫咗夢露啊，今日叫咗夢露啊，大家啊。啊，你唔好千祈唔好認錯啊，話俾你聽啊！ <laughs> มากินข้าวจ้ามากินข้าว วันนี้กับข้าวหลายหลายกับข้าวหลายอย่างจ้ะ มีกุ้ยช่ายทอดไข่จ้ะกุ้ยช่ายทอดไข่นะคะกินกันน้ำพริกกะปิจ้ะน้ำพริกกะปิอยู่พี่จ้ะน้ำพริกกะปิจ้า มีผักลวกด้วยจ้ะผักลวกอยู่พี่ แล้วก็มีปลาปลาสวายทอดจ้ะปลาสวายจีนทอดจ้ะมาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า มากินข้าวแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้าจุงก้าวแม่บองปอนกรุบกรุบขะเนียมาโฮไปมากินข้าวจ้ากุ้ยช่ายทอดไข่เนี่ยอร่อยมากเลยจ้ะพี่น้องกินกับน้ำพริกกะปิเด้อแนะนำให้กินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยมาก น้ำพริกกะปิเนี่ยฉันเนี่ยเผ็ดเผ็ดใส่พริกร้อยกว่าเม็ดอะใส่พริกร้อยกว่าเม็ดเด้อ <laughs> มันก็จะเผ็ดสักหน่อยนึงแล้วแต่ก้าเสร็จฝันก็อยากเสร็จแม่เย่ก็อยากเสร็จยามเจิงห้าเจิงหลากจิ้วอ่าทีมเนินเจ๋งได้นี่ก็ห้าเจิงห้าเจิงจับห้าเจิงหลากจิ้วซืนเถาทองยูโรเหลงม่องเจ๋งเจ้าก็เจิงจับอืมครับ有煎魚啦，有雜菜啦，有韭菜炒蛋啦。嗯，กินข้าวแซ่บอีกแล้วมาริจาแซ่บๆน้ำกันปลาทอดปลาสวายจีนทอดจ้ะฉันว่าก้างมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก้างมันไม่เยอะไงแล้วมันถูกซื้อแล้วก็ถูกด้วยไม่แพงจ้ะซื้อมาถูกๆกินกับน้ำพริกกะปิเด้อมันจังเซฟพริกขี้หนูสวนอะตำน้ำพริกกะปิโอ้ยมาดูแซ่บๆน้ำกันอืมอร่อยอืมกินข้าวอร่อยอีกแล้ว กินข้าวแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มีวันไหนที่ไม่กินไม่อร่อยนะ เพราะว่ากับข้าวฉันทำกินเองมันจะมันจะแซ่บ อืม อร่อย ผักกะหล่ำลวก กินกับน้ำพริกกะปิ ก็อยากจะกินมือเด้ กินแล้วก็กินอีกด้วยเนี่ย กินเดี๋ยวจะกินมื้อที่สองอีก กินข้าวอร่อยปลาทอดแซ่บแซ่บ ไปซื้อมายี่สิบสามเหรียญ พี่หยุยเอาไม้เลยอย่าซ้ำมัน อยู่เลยจิ้นแกฮะ โอ้เสร็จแก อร่อยแซ่บ แซ่บเจ้าโหเมกำไก่ โอ้ยอร่อยอร่อยมาเด้อ กินข้าวแซ่บหลายมือสิอ้วน วันนี้จะมีชื่อว่ามอนโร <laughs> 今日我叫咗夢露啊，今日。
มาเลยจ้ากินข้าวแซ่บๆน้องกัน อร่อยมาก ปลามันไม่ค่อยมีก้างเท่าไหร่นะ อืมแซ่บหลาย เมื่อจ้าผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวมากินข้าวน้ำกันจ้า ใครที่กินอยู่ก็ดูไปด้วยกินไปด้วยจ้ามาจังแซ่บ กินข้าวเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คำใหญ่ๆไปรด กินปลาให้หมดชิ้นหนึ่งเก็บไว้ชิ้นหนึ่ง ฉันกะว่าตอนเย็นจะกินอีกรอบหนึ่งนะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆพี่น้องเอ้ย กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ กำเลี้ยงเสร็จถ้าโหเสร็จกันละ โอ้ยมีก้าง เอาก้างออกก่อน มันจะแมันมีก้างเนาะ ว่าจะไม่ใช้มือแล้วนะ เดี๋ยวไปล้างมือสักทีเดียวเลย แกะก่อน กินไปชิ้นหนึ่งก่อน อีกชิ้นหนึ่งเก็บไว้จ้ะ อีกชิ้นหนึ่งก็เก็บไว้กิน กินชิ้นนี้ก่อน กินชิ้นนี้หมดโอเค แกะก่อนใช้มือก่อนเดี๋ยวไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วใช้เสาชิ้นนะต่ายกะชิ้นเถากิน ว่าจะมาใช้มือแล้วน่ะ มันก็อดไม่ได้ ปลาไม่มีก้างมันต้องใช้มือจ้ะ มาเด้อแซ่บๆมาเด้อ เดี๋ยววันหลังจะแกะปลาไว้เลย จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา อืมปลาเลยแซ่บแซ่บปลาอร่อยจ้ะ กินข้าวหมดครึ่งจานละแซ่บหลายอืมกินแบบไม่ต้องหายใจ <laughs> 食到好似唔使唞氣咁樣，食得多又肥啦，減緊肥啊大佬！成日整得咁好味啲嘢食，มันกินได้เยอะอ่ะทำอร่อยทำอร่อยไหมกินได้เยอะมันก็จะอ้วนวันนี้อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวร้อนร้อนจ้ะวันนี้จะออกไปซื้อตลาดไปไปซื้อของตลาดเหงื่อแตกเหงื่อแตน今朝早啊去買餸咧，出晒汗啊！今日熱啊，今日。
พี่น้องได้ยังกินเนาะ ได้อะไรกินข้าวจ๊ะ เลเตเสร็จแม่ส่งอะไรเลย เดี๋ยวแม่ส่งเสร็จอ่ะ แล้วใส่ฟันเหิงนะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ กินไม่อยากจะหยุด ปลาก็กรอบทั้งหอมทั้งกรอบ กินกันนะพริกกะปิมันเข้ากันจ้า แซ่บแซ่บ อืมมา มากินกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายทอดไข่ พริกกะปิ ใส่พริกร้อยกว่าเม็ดนะพริกอัน พริกขี้หนูสวน เก็บปลาไว้ชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็กินไม่หมดแล้วเดี๋ยวจะเก็บไว้ เอาไว้กินต่อเย็นๆจ้ะ โอเคกินแค่นี้ก่อน กินยังไม่อิ่มหรอกเด้อ ที่จริงยังไม่อิ่มเพราะจงไม่เปล่าอ่ะ ปรากฏว่าฟันห้อยเหลืองชามเสร็จล่าง ฉันจะแบ่งไว้กินสองมื้อเพราะว่าฉันกินทีเดียวเยอะๆเดี๋ยวมันจะอ้วนจ้ะ จะลดความอ้วนอยู่นะ ฉันยังไม่อิ่มนะ กินไม่ได้ไม่ถึงครึ่งท้องเลย กินแค่นี้ก่อนจ้า ไว้ตอนเย็นจะกินต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ไปแล้วจ้าสำหรับใครที่วันเกิด โอ้ยเกือบลืม วันนี้ไม่หวยหรือเปล่าวันเนี้ย <laughs> วันนี้ไม่หวยหรือเปล่าเนี่ย แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีหวยจีนหวยฮ่องกงนะพรุ่งนี้มีหวยฮ่องกงฉันก็มาลุ้นหวยฮ่องกงพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้จะซื้อหวยวันเนี้ย หวยไทยอ่ะไม่ได้ซื้อเราหวยไทยนั่นน่ะ ไม่มีที่จะซื้อ สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ อ่า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีค่ะเฮงเฮงปังปังๆนะคะ อ่า คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาแล้วกันนะคะ ขอประสบความสำเร็จทุกๆด้านจ้ะ พี่ก่อสร้างหยัดและจุกเลยสร้างหยัดไฟหลอกล่าฮะสั้นไทยกินห้องล่าฮะจิกันยิวห้อยๆซ้ำๆมาตายกาโอ้ละเจ้าล่ะ ไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า